ผมได้องค์ลงรักมาก่อนนะแล้วผมได้องค์นี้มานะครับ จริงๆอ่ะ ถ้ามีแบบนี้เนี่ย ผมส่งคนคืนคืนคนพื้นที่หมดนะ ผมจะบอกให้นะครับ พระสร้างตั้งแต่ยุคสมัยสองสี่ ก่อนสองสี่หกศูนย์โดยประมาณนะครับหลวงปู่เอี่ยมปากลัดเนี่ยคือประวัติท่านน่ะ ไม่มีระบุไว้ชัดเจนแน่นอนนะครับต้องไปหาประวัติ นะครับที่เขียน อ่าเป็นประวัติของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับใช่ใช่ปากลัดฮะใช่ นี่อาจารย์ใหญ่แห่งลุ่มน้ำแม่กลองเลยนะเนี่ยปากลัดเนี่ย นะครับ ปู่เอี่ยมปากลัดเนี่ยผมบอกให้นะพระเก่ามากนะ เออนะฮะ ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนสมัยที่หลวงปู่ไข่มาบวชที่วัดปากลัดนะครับแล้วก็ ดูประวัติท่านได้อีกหนึ่งที่ นะดูประวัติท่านได้อีกหนึ่งที่ก็คือ หลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยวผมนึกแป๊บหนึ่ง นะฮะมีปู่ไข่วัดเชิงเลน นะฮะ หลวงพ่ออีกท่านนี่ผมไม่มั่นใจนะอ่าเอาเป็นว่านะ ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมด้วยนะครับอาจารย์หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะเป็นอาจารย์หลวงปู่ใจวัดเสด็จด้วยนะครับ ในสายลุ่มน้ำแม่กลองอ่ะนะฮะ แล้วผมบอกเลยนะตะกรุดท่านหายากมากนะครับถ้าเป็นตะกรุดนะ พวกนี้ยังได้เจอนะ เนี่ย เวียมปักรัดเนี่ยท่านดูดิดูความเก่าเห็นไหม นะครับ ถึงยุคนะถึงยุคผมบอกเลยนะ อันนี้นับเป็นอาจารย์ใหญ่ เลยนะครับนะผมบอกเลยนะเนี่ย แล้วผมเอาไม่แพง นะลงรักนะ แบบลงรัก นะฮะ แบบลงรักมันดูคลาสสิกนะฮะแล้วมันรักษาสภาพพระไว้เนี่ยท่านดูดิ เนื้อไม่ได้แตกต่างกันเลยเห็นไหม นะครับ เล็กใหญ่ไม่เกี่ยวนะต้องบอกพี่ๆก่อนนะฮะเล็กใหญ่ไม่เกี่ยวนะ ดูพิมพ์โดยรวมนะเนี่ยท่านดูดิ นะฮะ พิมพ์โดยรวมนะครับ อืมนี่ นะฮะ นะครับ นะฮะ เดี๋ยวท่านดูดิ นะครับ ผมชอบพระมีรักฮะนะฮะ มีรักเก็บสภาพพระนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ